พอไปวัดไปวาวันนี้ก็มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะขอบคุณ คุณนิคมที่มาให้กำลังใจวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาก็ไม่ได้คอมเมนต์เข้ามาก็มีเนาะมากดไลค์กด love ให้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆก็เหลือเวลาห้าหกนาทีเนาะวันนี้ห้าหกนาที ที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆวันนี้ ธรรมดาก็ว่าจะไม่ได้ขึ้นหรอกเช้านี่มันรู้สึกหนาวๆมาก เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ <laughs> ตั้งแต่ว่าไม่มาแล้วจับขับจับขังเดี่ยวไม่เอาไม่เอาจับขังคู่ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> หาตัวยากเด้อ ท่านแปลเด้อถ้าอยากเจอพระต้องไปหาที่กุฏิ ต้องไปหาที่กุฏิเด้อถึงจะเจอ เพราะว่าชอบไปแอบอยู่ข้างกุฏิ <laughs> ไปแอบอยู่ในกุฏิ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็แวะเข้ามาได้เรื่อยเนาะแวะเข้ามาได้เลยเวลาก็เหลือมาเยอะแล้วล่ะเหลือประมาณห้านาทีแล้ว ก็ครบหนึ่งชั่วโมงวันนี้ก็ ไปแอบซ้อมไว้สักวันจะไปอยู่สันดอกว่า <laughs> เดี๋ยวไปช่วยคนนำทางต่อ <laughs> ก็ธรรมดาธรรมดาเนาะ นู่นไป วัดไปวานั่นแหละ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเนาะ ก็เตรียมโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะ โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะก็เวลาก็เหลือประมาณ สองนาทีเนาะสองนาทีก็โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือก็ได้เลย วันนี้ก็ใกล้เวลาแล้วก็เหลือสองนาทีเนาะก็เตรียมโบกไม้โบกมือกันจะได้ จบไปก็เข้าทำงานเนาะเข้าทำงานตามปกติแล้วนะวันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยแหละ ไม่ได้อะไรหรอกทำงานตามปกตินั่นแหละ หลังจากลงไลฟ์ก็เข้าทำงานเนาะเข้าทำงานนี่แหละเนาะก็ขอให้ทุกท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงกันเนาะในเช้าวันอาทิตย์เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เก็บชั่วโมงใหม่แมวดำจบแล้วก็นั่นแหละนั่นแหละก็สบายสบายแล้วล่ะ มันก็อย่าไปทำผิดอีกเนาะอย่าไปทำกฎผิดกฎเขาอีกกฎเขามันเยอะ กฎของพี่ประทูเยอะมากๆแล้วกฎพี่ประทูกฎพี่ประทูยังไม่ไหวแล้วเจอกฎ ของ เฟซบุ๊กนี่ยิ่งหนักกว่านี้อีกยิ่งหนักกฎเยอะกว่านี้อีก กฎเพียบเลย พอเราเวลาเราพูดอะไรไปบางทีมัน มันผิดแป๊บเดียวนะ คำพูดที่ไม่ผิดก็ยังผิด บางคำนั่นแหละมัน มันก็เลยกฎมันเยอะกฎมันเยอะควรระมัดระวังกันเอาเนาะระมัดระวังเอา ก็ต้องขอขอบคุณพี่พัฒน์เนาะขอบคุณท่านแป๊ขอบคุณคุณเจพรเนาะขอบคุณคุณแม่กุศลขอบคุณคุณกิตเนาะขอบคุณ พอไปวัดไปวาเนาะขอบคุณท่านแปรเนาะที่มาให้กำลังใจแล้วขอบคุณกองหน้ากองหลังเนาะที่แวะให้กำลังใจอยู่เนาะมากดไลค์กดเริ่มให้ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆครับในเช้านี้ก็ขออนุญาตทุกท่านแหละลงไลฟ์ก่อนเนาะเพื่อจะได้เข้าทำงานเนาะก็ ขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะในเช้าวันอาทิตย์เนาะพักผ่อนกันอย่างมีความสุขเนาะพบกันใหม่ในเช้าวันจันทร์เนาะวันที่สิบเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ